ลุงพลถึงกับร่ำไห้ ขึ้นภูเหล็กไฟเห็นจุดหลานดับ ทนายตั้มขอรู้ไทม์ไลน์ คุยแม่น้องชมพู่ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ที่สวนป่ายางพาราหลังบ้านน้องชมพู่ ทนายษิทรา เบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้ม เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน และทนายรัชพล ศิริสาคร พร้อมด้วยนายชัยพลวิภาหรือลุงพล เดินขึ้นภูเหล็กไฟ ซึ่งเป็นจุดพบน้องชมพู่ โดยเลือกใช้เส้นทางบริเวณสวนป่ายางหลังบ้านของน้องชมพู่ ลัดเลาะขึ้นไป ซึ่งจุดนี้ลักษณะเป็นทางดิ่ง ระยะทางประมาณ 1.2 กิโลเมตร และเป็นทางที่เดินง่ายที่สุด ประกอบกับสื่อมวลชนและตำรวจก็ได้ใช้เส้นทางนี้ในการตรวจสอบ รวมถึงหาพยานหลักฐานมาตลอดระยะเวลากว่า 8 เดือนที่ผ่านมาสำหรับการเดินขึ้นไปยังจุดพบศพครั้งนี้ จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทนายตั้มจะพิจารณาว่าจะรับทำคดีช่วยลุงพลหรือไม่ เพราะยังมีความสงสัยเรื่องปมการเสียชีวิตอยู่ว่าน้องชมพู่จะเดินไปเสียชีวิตยังจุดที่พบศพได้จริงหรือไม่ ส่วนในระหว่างการเดินขึ้นเขานั้น ลุงพลก็ได้ร้องเพลงความจริงในใจ ซึ่งเป็นเพลงของลุงพลให้สื่อมวลชนฟังอยู่ตลอดด้วยท่าทางที่ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ตลอดเวลาจุดแรกที่ทางทีมงานทนายไปสำรวจก็คือ จุดที่พบรถแบ็คโฮและโขดหินที่พบกางเกงของน้องชมพู่ ห่างจากจุดพบศพประมาณ 500-600 เมตร จุดนี้ในส่วนของรถแบ็คโฮย่าของน้องอาชิได้ตอบข้อซักถามกับทนายตั้มด้วยว่า รถแบ็คโฮที่พบในจุดนี้มีลักษณะคล้ายกับของน้องอาชิ เนื่องจากก่อนน้องชมพู่หายตัวไป ได้มาเล่นรถแบ็คโฮอยู่กับน้องอาชิ ในวันที่ 10 พฤษภาคม 63 ก่อนที่รถแบ็คโฮจะหายไป เหลือแต่เพียงรถดัมซึ่งย่าของน้องอาชิคาดว่าน้องชมพู่น่าจะถือรถแบ็คโฮกลับไปเล่นที่บ้านด้วย จากนั้นเมื่อมาถึงจุดพบศพน้องชมพู่ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ไม่ได้อธิบายให้ทนายตั้มฟัง ศพของน้องอยู่ในลักษณะเอียงนอนอยู่ตรงกลางระหว่างร่องหิน จากนั้นได้มายังจุดพบศพของน้องชมพู่ โดยใช้เวลาในการเดินทางทั้งหมดราว 1 ชั่วโมง 30 นาที ซึ่งตลอดการเดินทางขึ้นมานั้น ทนายตั้มและทีมงานเดินขึ้นสลับหยุดพักและปาดเหงื่ออยู่หลายครั้งเมื่อมาถึงจุดเสียชีวิตของน้องชมพู่ ทนายตั้มเปิดเผยว่าในตอนแรกใครหลายคน รวมทั้งลุงพลได้บอกตนว่าเด็กไม่สามารถขึ้นได้ เพราะทางขึ้นลำบากและมีทางชัน แต่ตนฐานะที่เป็นทนายอยากจะเห็นด้วยตาตนเองว่าเด็กสามารถขึ้นได้หรือไม่ ตนไม่อยากจะคิดไปเอง แล้วเชื่อตามลูกความบอกเมื่อวันนี้ได้มาดูแล้วทางเจ้าหน้าที่พาขึ้นมา และเชื่อว่าน้องชมพู่ไม่สามารถเดินมาถึงจุดนี้ได้อย่างแน่นอน ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้บอกตนว่าทางขึ้นมามีทั้งหมด 4 เส้นทาง แต่ทุกเส้นทางนี้ต้องมาเจอผาที่มีความสูงชัน ก่อนที่จะขึ้นไปพบศพของน้องชมพู่ ดังนั้นต้องมีคนพาน้องขึ้นมา เพราะทั้งสภาพโขดหินและเส้นทางลาดชัน จึงยืนยันได้อย่างชัดเจนว่าน้องชมพู่มาเองไม่ได้ และการเสียชีวิตของน้องชมพู่มีเงื่อนงำ ส่วนตัวยังคงยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับเป็นทนายความในคดีนี้ แต่หากอนาคตรับทำต้องเตรียมหลักฐานให้มากกว่านี้เพื่อที่จะสู้คดี และต้องขึ้นภูเหล็กไฟเพื่อเก็บหลักฐานอีกรอบแน่นอนด้านนายชัยพลได้เปิดเผยด้วยเสียงสั่นเครือและน้ำตาซึม เมื่อมาถึงจุดพบศพของน้องชมพู่ว่า ดีใจที่วันนี้ทนายตั้มขึ้นมายังจุดพบศพพิสูจน์ด้วยตัวเอง ภาพวันที่พบศพของหลานยังติดตา เพราะตนถือเป็นญาติคนแรกที่มาพบศพ ตอนนี้ตนก็ยังคิดถึงหลานและสะเทือนใจ พูดอะไรไม่ออก รวมถึงไม่ขอตอบอะไร จากนั้นทนายตั้มและลุงพลก็เดินลงภูเหล็กไฟในเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งเพื่อสำรวจในหลายๆเส้นทาง เพื่อประเมินในการพิจารณารับทำคดี ซึ่งอยากคุยกับพยานสำคัญอีกคนหนึ่งก็คือแม่ของน้องชมพู่ หากได้คุยกับแม่น้องชมพู่แล้ว ก็จะให้คำตอบได้ว่าจะรับทำคดีให้กับลุงพลหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด